เชื่อเหตุผล คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล คนนั้น เชื่อกฎแห่งกรรม
ใครเชื่อเหตุผล
คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรมครับ
จะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า เชิญฟังนิยายได้เลยเนาะ พอมีประโยชน์บ้างก็เอาไว้ติดขาติดแข้ง นี่เนาะ แล้วก็ไปศึกษาให้ลึกซึ้งเนาะ ที่สำคัญทีเดียว ทุกภพทุกภูมิทุกขุมนี่ต้อง ศึกษาให้ดี เรายังไม่เคยศึกษาขุมมิจฉาทิฏฐิเลยนะ
ยังเลย
ผู้ที่มีความเห็นผิด ที่ทำลาย ความเห็นถูกนี่นะ นู่น ปูน ใต้เถนเทวทัต ปูนเลย นี่นะ ที่จริง พระเทวทัตจะต้องไปโลกันนะ แต่ว่าขอเข้ามาตอนช่วงสุดท้าย ตอนธรณีสูบ นึกออกไหม นี่เนาะ โอ้ยตรงนั้นมันคนละภพคนละภูมิเลย มันหนักกว่านรก มหานรกทั้ง8ขุมใหญ่ มาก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 เลย ตรงนั้นนะ คือสุดโต่งความทุกข์เลย อายตนะนิพพานก็ สุดโต่งแห่งความสุข สุข เป็นบรมสุข แต่ถ้าโลกันก็บรมทุกข์อ๋อ ตรงข้ามกัน นี่เนาะ เพราะนั้นนี่อย่าทำเป็นแอ๊กแอ๊กไปนะ เพราะก็จะมีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ต้องสร้างบารมีมายาวนานขนาดไหน อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ ท่านต้องสร้างบารมีมาถึง
20 อสงไขยกเกษแสนมหากัปครับ
ผ่านการสร้างบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนถึง
500,000 กว่าพระองค์ครับ
500,000 กว่าพระองค์ไหมจ๊ะ กว่าจะได้มาสัก นี่ มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่เรื่องง่ายไปนี่เนาะ คือศึกษาผ่านพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนมา500,000กว่ารูปจนกระทั่งตัดสินใจเนาะ โอ้ ชีวิตที่ดีสุด คือชีวิต ที่พ้นจากสังสารวัฏ นี่เนาะ ต้องไปสู่อายตนะนิพพาน แต่เห็นต้นแบบของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 500,000 กว่าพระองค์อยากเป็นอย่างพระองค์บ้าง คือตรัสรู้ด้วยพระองค์เองแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ ของชีวิตนี่เนาะ ที่ทำให้ชีวิตมีเข้าถึงบรมสุขได้ นี่จ้าเพราะฉะนั้นใครทำลายพระศาสนาคือทำลายความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะเป็นประโยชน์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย มนุษย์เทวดาทั้งหลายนี่สำคัญทีเดียว สำคัญเนาะ นู่นนะปูนู่นโอ้ บรมทุกข์ นี่นะ สำหรับในค่ำคืนนี้ก็ จะเป็นเรื่องราวการอัปเดต ข่าวสั้นทันปรโลก ของคุณพ่อกิตติ ตันชัยศรีนคร โอ้โห แค่ชื่อและนามสกุลก็ กินขาดเนาะสุดไพเราะเลย